เสียงมาเสียงมา ว้าวว้าว ไม่ผิดหวังที่รอกันอยู่
ว้าว
ปรบมือดังๆครับ เชิญนั่งเลยฮะ
はい、どうぞ。
สวัสดีครับ
โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยบอกรักซะแล้ว อะไรนะ เล่นจังในจูบุ
大丈夫
ได้จูบุ
I'm okay! Thank you!
ได้จูบุตะโตโมเป็นจรุติตาสักที เอางี้เรารู้ชื่อที่มาที่ไปของ JO1 แล้วล่ะแต่อย่างที่บอกไปนะฮะว่าพี่ๆสื่อเองจะได้ข้อมูลนี้ไปด้วยถามมาก่อนเลยว่าชื่อวง
ค่ะ
JO1 เนี่ยมันมาจากไหนฮะ
うん。JO1 というの名前の由来は何ですか？
はい、JO1 の名前は由来はですね、J がまず日本の練習生。
あ、はい。
はい。で、O が一つになる、輪っかになるっていう意味で、そして1が、頂点を目指すっていう意味です。
すごいですね。ความหมายของชื่อไม่ธรรมดานะฮะ J อาจจะหมายถึงตัวแทนของความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นให้รู้ว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะ
ค่ะ Japan
O คือการรวมกันเป็นกรุ๊ปเดียว ส่วน one ก็เหมือนกับว่ายอดสูงสุดที่เขาจะไปถึงให้ได้ นี่คือพลังของ JO1 ปรบมือให้พวกเขาสักหน่อยฮะ แค่ชื่อก็เท่แล้ว แค่ชื่อก็เท่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปไม่เอาชื่อวง เอาชื่อพวกเขาดีกว่า ให้เขาแนะนำตัวด้วยเสียงของพวกเขาเอง
JO1 の皆さん、どうぞ自己紹介してください。
はい、かしこまりました。いきます。せーの、ゴーザト JO1 です。
お願いします。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด อยากได้ยินชื่อจากเสียงจากปากเขาว่า
ทีนี้ はい。
敬語なんだっけ。
ก็ไม่ได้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 
ขอบคุณครับ
เก้า
敬語ครับ
เอ้ย ผ่านนะผ่านนะ ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
お願いします。
เย้ ไอ้สกิโอเนชิมัส
ขอบคุณครับ
ครับ แม่ขอบคุณค่ะซะแล้ว
豆洗い一斉クラップ。イエーイ、お願いします。
ขอบคุณครับジャムナーラドゥイゲンドゥイ
เด็ก
ผมชื่อルキークラップよろしくお願いします。
お願いします。
สวัสดีครับ はい。สวัสดีครับผมชื่อโชเอครับผมชอบกินครับ
ผมชอบคุณครับ
เนี่ยผมชอบกินครับ
ครับ ชอบเหมือนกันครับผม
เอ๊ะ
เขาหันมาทางผมมากผมเขินอ่ะ
よろしくお願いします。
はい、完璧です。
ありがとうございます。
よろしくお願いします。
สวัสดีครับ ผมชื่อโชเซครับジャムรักนะ
ว้าว
お願いします。
เย้
สวัสดีครับผมชื่อโชครับ JO1 のリーダーの与那城奨です。よろしくお願いします。
ลีเดอร์โชซังครับ
はい。ผมชื่อสกายครับผมนายุผมนายุ
ผมนายุ
22 22โซโลเม
อะไรอะแค่บอกอายุก็น่ารักขนาดนี้เลยเหรอ โอ้完璧完璧完璧です。
よろしくお願いします。
はい。
ขอบคุณครับผมชื่อจุนกิครับคิมไครู
頑張れ頑張れ
คิงเขารู้ยัง
อาหารการกินสำคัญ
ฮะ
เป็นห่วงสุขภาพ
กินหรือยังฮะ ยังอะไรเลย
มาเดส
Let's get together.
โอ้ let's get dinner. โอเค let's get dinner. え、大丈夫？頑張れ頑張れ頑張れ。
Thank you.
ありがとうございます。はい、次お願いします。
ジャケルトートクラブ
あ
シオンクラブ
あ。
มนุษย์เต่าเต่า
สวัสดีครับ My friend.
I'm okay. Jump. รักนะ
Thank you.
เก่งมากนี่เก่งมาก
สวัสดีครับ I'm Takumi. 一つだけ言いたいことがあります。
อยากจะบอกหนึ่งอย่างครับ
เอาไข่ดาวสู้สู้คุณนะ
ไข่ดาวสุก
言わなくて。
なんでやねん <laughs> ทำไมอ่ะนั่นเนี่ยคนละคนตบัดですか
ああ、気をつけてほしいからです。
อ๋อเพราะว่าเวลาไปสั่งอยากให้ระมัดระวังนิดนึงขอไข่ดาวสุกๆนะฮะ
ตอนทานกับกะเพราเหรอคะ
อ๋อ
กะเพราโต้อิโชนิ食べる時ですか
ですよね。
อ่า
อ่า
ตอนสั่งกะเพราอ่ะขอไข่ดาวสุกๆอ่า
ฮะ อ๋ออยากกินสุกๆนะก็เนี่ยล้ำกว่าห้องน้ำอยู่เนี่ยพวกเราอีกล้ำกว่าอีกของเรานี่คือแบบแม่ดรอปเลยนะผมบอกเลยนะฮะอ่ะมาเจอแฟนๆเมืองไทยมารอเจอพวกคุณเยอะตัวแทนตอบแล้วกันนะฮะ
อืม 今回は初めてのファンミーティングですね。こんなに多くのファンが応援に来て、どんな感じですか？
อืม
いや、本当に嬉しくて、やっと海外でパフォーマンスできる機会が増えたので、本当に嬉しく思ってます。
โอ้รู้สึกดีใจมากๆนะฮะเพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็สามารถที่จะมาทำ performance ในต่างประเทศได้ซึ่งที่นั่นก็คือประเทศไทยด้วยนะฮะ
อืม
โอ้โหปรบมือให้พวกเขาหน่อยดีกว่าฮะ ผมว่านี่คือความรู้สึกลึกๆที่มันผ่านมาด้วยหยาดเหงื่อมากมายผมบอกเลยนะฮะタクミさんはどういう感じですか？
ขอบคุณครับ
いやー、いつもタイの皆さんが本当にオンラインとかでも何でも反応してくださって、本当に会いたいなと思ってたので、今日こうして会えてとてもハッピーです。
ハッピーですね。
ね。
โอ้เขาบอกว่าก็มีโอกาสได้รับความรักแล้วก็เสียงเชียร์ผ่านทางออนไลน์มาเสมอจากคนไทยนะฮะวันนี้ได้มาเจอตัวจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่สุดเลยครับ揺れてるんですね。手が揺れてるんじゃん。めっちゃ揺れてる手。
緊張してます。
ถ้าให้สังเกตผมแซวทาคุมิมือเขาสั่นออกเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากตอนนี้ที่ได้เป็นคนไทยนะฮะ ได้ใช่ไหม
เอาไก่ดาวสู้ๆ
อ๋อตื่นเต้นกลัวไข่ดาวไม่สุกซะแล้วแม่ นี่คือเสน่ห์ของ JO1 นะฮะไปต่ออย่างที่บอกไปว่ามาเมืองไทยทั้งทีเนี่ยเขาอยากกินอะไร อันนี้ไม่ต้องถามแล้วไข่ดาวสุกอันนี้ไม่ต้องถามแล้ว ถามคนอื่นก่อนนะพี่พันธุ์
ถามอะไรดี อยากกินอะไร
อยากกินอะไรอาหารไทย
อาหารไทยนะ โอเคタイへ来るのはタイの料理が何を食べたいですか？
はい。
เฮ้ย
パッタイ。
ผัดไทย
ผัดไทย
パッタイ。
เน่เน่เน่ตรงนี้
ผัดไทย
ผัดไทยผัดไทย 食べるの
recommend นะ
はい、パッタイ食べたい。
โอ้ผัดไทยผัดไทย
日本では食べたことあるんですよ、パッタイ。
うん。
でもやっぱ本場のパッタイを食べたい。
おお。
そうですねเคยกินที่ญี่ปุ่นบ้างแต่ของจริงมันต้องแตกต่าง
ถูกต้องจะสู้ original ได้ยังไงนะ
はい次は
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
มะม่วง มะม่วง
คุณสกายอยากกินมะม่วง
มะม่วงください。
ฮะโยนขึ้นมาเลยโยนขึ้นมาเลย
มะม่วง ちょうだい。
เดี๋ยวมาแล้ว
มะม่วงโจไดซะแล้ว ขอมะม่วงหน่อยเงี้ยเหรอ กินกับข้าวเหนียวไหมกินกับข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวมะม่วงですか？ Sticky rice と一緒に食べます。
เออโมชิโกเมะ
え
อ้าวงงซะแล้ว食べたことないですね
食べたことないです。
เอาไม่เคยกิน
อ๋อไม่เคยกินข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ต้องเอามาแล้วนะ เขาบอกว่าอร่อยมาก
あ、あ、食べてみます。
はい。 <laughs> じゃあ次はまた食べたい料理は何ですか？タコミさん、ไข่ดาว
<laughs> ไข่ดาวสุกๆนะ
でしょ？อยากกินอะไรไทย料理の中に何が一番食べたいですか？ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวってわかる？
わかる。
わかる。ไข่ดาว ねタイのไข่ดาว 日本と一緒じゃん。
<laughs> ไข่ดาว อ่ะ え
日本と一緒。
日本と一緒。
うん。食べる？
食べる。
โอเคขอบคุณมากผมไม่ให้ไข่ดาวของทางนี้ด้วยฮะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะไข่ดาวสุกๆด้วยนะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ
บ้าง 食べたいタイの料理は何ですか？
マンゴー。
マンゴー
มะม่วง
มะม่วง
อ่า
อ๋อ
マンゴー。ママフレンズ。
เอามะม่วงเฟรน
ママフレンズ。
ไปด้วยกันไปกินด้วยกันเลยนะ
มะม่วงเฟรนมะม่วงเฟรน
マンゴ
อ่า
นอกจากอ่านไทยแล้วอยากถามเขาว่ามีใครอยากพูดภาษาไทยไหม
えっと
อย่าเพิ่งขำนำสิ
タイ語練習したいですか？タイ語話したいですか？
もっともっと覚えましょうか。
教えてください。
誰がやります？
教えてほしい、教えて。
おやる。じゃあ、よく聞いてくださいね。
あ、そういうこと。
うん、そう。 <laughs> 僕の通りに言ってください。はい。แจมไทย
แจมไทย
แจมนะจามนะจามนะ
แจมไทย
จามไทยนะ
แจมไทย
ไทยโนจาม
แจมไทย
น่ารัก
น่ารัก
かわいい
เกินปุยมุย
เก็บปุย
พูดได้อ่ะพูดชัดด้วยอ่ะ
全部一緒でแจมไทยน่ารักเกินปุยมุย แจมไทย
แจมไทย
น่ารัก
น่ารัก
เกินปุยมุย
แกปุย
ทาคุมิอย่ายอมทาคุมิอย่าติดมาซื้อ อย่ายอมแหมทางไข่ดาวสุกๆได้เนี่ยอันนี้ก็ง่ายแล้ว
แค่
แจมไทยน่ารักเกินปุยมุย
เจมใจน่ารัก สู้สู้
อันนี้ อันนี้ต้องบอกว่าเขามีคลังศัพท์อยู่แล้ว
すごいなโอ้ ไม่อันนี้ไม่สุดๆนะสุกๆ
สุกๆไม่ใช่ไข่ดาวไหม
โอ้โห
สุกๆไม่ได้ต้องสุดๆนะ
เฮ้ยเก่ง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 อีกประโยคนึง อันนี้มีประโยชน์มากโหวตมาโดยแฟนคลับคนไทย ห้องน้ำอยู่ไหน
この言葉は、ジャムからおすすめです。
มีประโยชน์มาก
お手洗いはどこですか？
อ๋อ
ได้เอาสุดหล่อข้างๆดิฉัน
ได้ครับลองดู
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน
เน่
รอดแล้วหนึ่งคนรอดแล้วอีก10 คนไม่รอดนะตอนนี้
お手洗いを行きたいときは
ห้องไหนอยู่
ห้องไหนล่ะห้องไหนล่ะ
เฮ้ยโอ้ย advance
ไม่ใช่
ผวนคำซะแล้ว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
ห้องน้ำว่า toilet
ห้องน้ำ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
どこ
どこ
そう
ห้องน้ำอยู่ไหน
อยู่ไหนฮะ ไม่อันนี้เขาถามจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไปแล้วเนี่ย
ไปเลยถามปุ๊บไปเลย
แต่ไม่ธรรมดาสักคนเลยนะผมบอกเลย อันต่อไปนี้ยากที่สุดで最後はですね一番難しい点です。挑戦したい人は
はい。
おお願いします。挑戦さんฟังให้ดี
ファンヘリ。
ยังมาดับ
え、まだまだまだ。
ไอ้ทรงอย่างแบด
ソンヤンメ
แบดแบดเลยวาลุยแบดบัด
ベンベン
ทรงอย่างแบด
ソンヤンメ
รักแจมอย่างบ่อย
グラッチェ
รักแจม
グラッチェ
อย่างบ่อย
ヤモイ
ทรงอย่างแบด
ソンヤンメ
รักแจมอย่างบ่อย
グラッチェヤモイ
เอาแล้วได้ไหมผ่านไหม ไม่ผ่านขออีกรอบมวยชิโดมวยชิโดทรงอย่างแบด
ソンヤンメ
รักแจมอย่างบ่อย
グラッチェモイ
ไม่ได้ ダメってダメって จับมวยไก่ทรงอย่างแบด
ソンヤンメ
อันนี้โอเคอันนี้โอเค
うん
รักแจม
ララ
รักแจม
ラテン
จ้าหมุนนะจ้า
ラチェン
อย่างบ่อย
ヤモイソンヤンメラチェンヤモイ。
สุดยอดสุดยอด
คุณพัตโต
ฮะ
ฝั่งนี้มีคำส่งเข้าประกวด
อะไรฮะ
先の言葉は何ですか？
ได้หมดถ้าสดชื่น
どういう意味ですか？どういう意味ですか？
เคยไทยจริงๆนะ
พวกคุณแบบเขาเรียกว่าหูดีมากเลยอ่ะ言葉取り聞きがすごいですねเก่งมากเลยนะ
意味はわかりますか？
わかりません。
ถามว่าเข้าใจไหม
อ๋อ
ไม่เข้าใจ
เออ อะไร
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นในโมอิคิรุมิไต
賛成ですか？
はい、何でもやります。
โอ้いいですねมาถึงเมืองไทยทั้งที อยากรู้ว่ามีโอกาสจะจัดคอนเสิร์ตในไทยไหมฮะ หลังจากนี้
タイで今後コンサートを見る機会がありますか？
อุ๊ย
ぜひ。やりたいですかって。
やりたいです。やりたいです。
อยากจัด
โอ้อยากจัดอยากจัด
อ๋อ
もちろんです。
อยากค่ะพูดไทยซะแล้ว
แต่ว่า ก็มีแน่นอนอยากจัดเดี๋ยวก็คือน่าจะเหมือนกำลังอยู่ในแผนเหมือนกัน
อ๋อ ต้องลุ้นกันต้องลุ้นกัน
นะ
ถ้าอยากติดตามวงอยากตามผลงานตามที่ไหนยังไงบ้าง
ファンがフォローするように、作品のアップデート更新してください。
อืม
はい。もちろんです。スス
<laughs> ส่งกำลังใจให้ซะแล้ว ถ้าอยากแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
IG がありますか？
ไอจง IG ของ IG ของ
インスタグラムとか
JO1 อ่ะ
ホームページとか、どこでできますか？フォローするように。
もうたくさん毎日毎日頑張って皆さんにお届けしますので、インスタグラム、YouTube、Twitter、
Twitter ก็มีนะ
TikTok、Weibo、
TikTok ก็ ありますか？
เออเว็บโบด้วย
TikTok
TikTok มีด้วย
ไฮไฟมีไหม
いっぱい見てください。
はい
いっぱい見てください。
わかりました。
มีเยอะมีเยอะ
まだあれあるんじゃないですか。YouTube チャンネルのなんかブロックみたいに、うん、ブロック一緒になんかキャンプみたいに、
キャンプ。
うん、出てるんじゃない？温泉とか行ったんじゃん。
あ
うん、見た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 
あ、見ましたか？
見た見た見た。
ありがとうございます。
うん、
コプンカー。
服脱いで
服脱いでないよ。
<laughs> 脱いでないか。
服脱いでないよ。あれ？
あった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 、見た見た
ไป
นะ
じゃあ。
ดูวงไหนมา
หลากหลายช่องทางแล้วก็หลายๆเรียกหลายๆช่องทางก็จะมีคอนเทนต์ไม่เหมือนกันด้วย อย่าง YouTube นี้จะเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยฝากติดตามกันได้นะฮะสุดท้ายนี้อยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆชาวไทยฮะ
ジャムのタイ人の皆さんはメッセージが何かありますか？
はい、そうですね。なんかこう僕たちがこうやってタイに来て、こう皆さんの前でパフォーマンスさせていただくことが本当に僕たちにとってもすごく光栄なことで、これからもこういう機会を大切にして、得た経験を次に生かしてもっと頑張っていきたいと思いますので、今後ともよろしく応援よろしくお願いします。
よろしくお願いします。สมกับเป็น JO1 นะฮะก็แน่นอนว่าได้มา perform ให้คนไทยได้เห็นเนาะเป็นหนึ่งในความตั้งใจของพวกเขานะฮะแล้วก็หลังจากนี้พวกเขาเองก็จะตั้งใจพัฒนาฝึกฝนต่อยอดไปเพื่อให้ทุกคนที่ตามเชียร์พวกเขาน่ะรู้สึกว่าไม่ผิดหวังนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนครับช่วยส่งกำลังใจแล้วก็ตามเชียร์พวกเขาตลอดไปนะครับโอ้โหอยากคุยต่อจังเลยอะแต่ว่าเวลาเรามีเท่านี้จริงๆ เพราะฉะนั้นฮะเพื่อให้พวกเขารู้ว่าเราจะต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งแน่นอนปรบมือกับ JO1 ดังๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
皆さんありがとうございましたเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสู่ช่วงของการถ่ายภาพรวมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ทางนี้ลงไปก่อนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้ทั้ง
はい
11 คนลงไปพักไปแบบว่าแหม่ touch up กันก่อนเล็กน้อย ก่อนจะขึ้นมาถ่ายภาพกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับปรบมือกับ JO1 ครับขอบคุณครับ
はい。
Thank you. ครับผม
เรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะอย่างที่บอกไปว่าในลำดับของการถ่ายรูปหลังจากนี้นะครับ เราจะเริ่มถ่ายที่ 2 วงพร้อมๆกันก่อนทั้งหมด 22 คนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางต้นสังกัดขอความร่วมมือมานะครับว่าอยากให้พี่ๆเนี่ยขอหนึ่งมุมพร้อมๆกันนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าสื่อไหนต้องการมุมไหนเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะรบกวนขยับกล้องมาที่ตรงกลางเวทีนะครับ
はい、どうぞ。เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะขออนุญาตพักเวทีหมายถึงว่าจัดเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ
ว้า ว ครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทั้งสองวงบนเวทีนะฮะ
ใช่ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยู่กับเราสองคนก่อนนะ
โอ้ happy ไหมฮะโอ้โหแอบดีใจแทน